จะเก็บไว้หรือปล่อยไปที2นั่นคือ1ประเด็นกับ 2คือ
อืม
อืม
ถ้าคุณคิดว่ามั่นใจว่าปล่อยไปแล้วปุ๊บรูปแบบวิธีการเล่นไอทีมที่ปล่อยไปมันไม่เหมือนกัน
ใช่
ก็ไอลีกที่จัดเป็น U21 เนี่ยผมก็บอกไปแล้วว่าก็ทำลีกสำรองแล้วเอาโควต้าพวกนี้ใส่
อืม
คือ
ไปในลีกสำรอง
อืม
มันต้องเหมือนที่บอกมันต้องเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนอะไรใหม่หมดเพราะว่าไม่เหมือนที่โซบอกผลลัพธ์มันก็จะอย่างเดิม
เพราะตอนนี้คุณทำเหมือนเดิมมาเป็น10 ปีละ
คือที่เจพูดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สมาคมมันต้องคิด
ใช่ จริง
คือผมบอกไปแล้วโควต้าต่างชาติยังไงมันก็ลดไม่ได้
มันอยู่ของมันอย่างเงี้ยไม่ผิด
มันไปข้างหน้าละโลกมันหมุนไปเรื่อยๆแล้ว AFC แชมเปี้ยนลีกไม่มีจำกัดแล้วเพราะฉะนั้นคุณจะกลับมาลดโควต้าต่างชาติอ่ะนอกจากตัดอาเซียนออกอันนั้นอาจจะทำได้
ๆอืม
เหลือคือ7ไปเลย
พรีเมียร์ลีกเราดูกันเนี่ย
คุณจะทำยังไง อืม
คุณคิดว่าโควต้าอังกฤษมันมีคน
เออ
ทำไมทีมชาติอังกฤษมันไปได้
ใช่ใช่ใช่ ใช่
เราเห็นเนี่ยเขาแก้ปัญหาในภายในของเขาเขามีวิธีการของเขาโควต้า
อืม
homegrown เป็นยังไงถ้าเราเยาวชนคุณสร้างเนี่ย
อืม
แล้วอดทนรอคือเก็บไว้ข้างหลังแต่ให้มันมีเนี่ย
อืม
ใช่
วันหนึ่งเวลามันขาดช่วงที่พี่โยงว่านักบอลบางทีมันมีรุ่นที่เป็น golden generation มันเก่งก็คือเก่งแ
ถูกต้อง
ใช่
ต่บางรุ่นที่มันไม่เก่งเลย
โอ้โห
มันก็มีของมันนะเว้ย
สมาคมในฐานะคนที่บริหารเนี่ยมันต้องไปคิดแล้วว่าไอเด็กรอยต่อที่จะขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงให้มันได้เล่นได้พัฒนา
อืมอืม
ทุกคนรู้หมดอ่ะพี่โย่งแต่ทุกคนไม่คิดว่าก็ไปแข่งกับต่างชาติสิก็มันยังไม่เก่งกันมันสู้ไม่ได้ไงเราก็ต้องทำให้มันดีก่อนเราไม่ใช่ญี่ปุ่นที่ไม่ต้องมาคิดถึงการพัฒนาแล้วไปเคาะประตูหน้าบ้านอยู่ยุโรปไม่รู้ได้กี่คนละ
ใช่ใช่ใช่ อืม
ระบบมันสร้างขึ้นมาหมดละแต่ของเราเนี่ยมันยังไม่ได้ไง